แทนแทนแทนครัวอยู่ดีกินหวานของเรามีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะคะ อันนี้คือน้ำพริกกากหมูนะคะ กระปุกละยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ของไอ้หนานเกิมนะเจ้า อย่าบอกว่ารสชาติมีสี่รสชาตินะคะ มีเผ็ดหวานมันเค็มนะคะสี่รสชาติเลย แล้วก็ตอนนี้มาดูสินค้าตัวอย่างค่ะ เปิดไว้รอเลย หอมมาก นี่กระปุกละยี่สิบห้าบาทนะคะ ใครสนใจสามารถ inbox สอบถามได้นะคะ ในเพจครัวอยู่ดีกินหวานนะคะ กระปุกละยี่สิบห้าบาท ลูกค้าคนไหนสนใจหรือสั่งเยอะของเราก็จะมีราคาส่งนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ของเราขอลาไปก่อนนะคะแทนแทนแทนวันนี้ความอยู่ดีกินหวานเรามานำเสนอ น้ำพริกกากหมูนะคะ น้ำพริกกากหมูของเรา รสชาติของเราก็จะมีเผ็ดเปรี้ยว เปรี้ยว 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 มันหวานนะคะ ครบรสเลยสี่รสชาติเลยนะคะ อันนี้เป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเนาะ แกะไม่ออก
หนักเกิน
ไม่ออก ทางไหนนี่
หนึ่งสองสาม
แทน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 วันนี้ครัวอยู่ดีกินหวานมานำเสนอ นี่สินค้าตัวใหม่นะคะ น้ำพริกกากหมูกระปุกละยี่สิบ ลืมกระปุกละยี่สิบห้าบาท นี่โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ มีรสชาติเค็มเค็ม ตอนนี้หกไปแล้วอ่ะหอมมากเลยอ่ะจะเป็นต้องซื้อของเขาแล้วอ่ะกระปุกละยี่สิบห้าบาทนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะคะ หอมหอมหอม หอมเครื่องเทศ บ๊ายบาย